ไม่กล้าที่จะออกมาทำตามความฝัน ไม่กล้าที่จะเอาหน้าออกกล้อง ไม่กล้าที่จะออกมาสร้างแบรนด์นะคะ แต่ในใจลึกๆเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณทำได้ แล้วคุณก็อาจจะทำได้ดีกว่าบางคนที่ออกมาสร้างแบรนด์ณตอนนี้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าการที่เราจะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นเนี่ยความที่ไม่กล้าของเราเนี่ยหรือว่าคนที่บ้านไม่สนับสนุนนะคะ เพื่อนก็บอกว่าโหยอย่าไปทำเลย ก็เห็นคนอื่นที่เขาไปทำก็ไม่เห็นมีใครประสบความสำเร็จเลย คนรอบข้างรอบตัวก็ไม่เห็นจะต้องออกไปทำอะไรพวกนี้เลย ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้ว อย่าไปหาเรื่องเลย มันเหนื่อยเปล่าๆ เสียเวลาเปล่าๆ แต่ตัวคุณเองเนี่ยรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าในใจลึกๆเนี่ย เฮ้ย ฉันคือสตาร์นะ ฉันคือดวงดาวดวงหนึ่งนะ ที่เจิดจรัส ที่มีความสามารถ ที่มีศักยภาพ ที่มีของดีอยู่ในตัว ฉันก็อยากจะเอาออกมาแบ่งปัน ฉันก็อยากจะเอาออกมาถ่ายทอด ฉันก็อยากจะโชว์ให้โลกรับรู้ว่าฉันเนี่ยมีดีอะไรบ้าง เพราะว่าฉันน่ะมันเจ๋งกว่านั้น เจ๋งกว่าทุกคนที่มามองเรา เจ๋งกว่าทุกคนที่มาดูถูกเรา เจ๋งกว่าทุกคนที่มาหวังดีกับเราว่าทำไม่ได้หรอก เพราะเพราะว่าคนเหล่านั้นน่ะไม่ได้รู้จักตัวตนของเราดีพอนะคะ โค้ชผ่านตรงจุดนั้นมาหมดแล้วนะคะ คือที่บ้านไม่สนับสนุน เพื่อนหัวเราะเยาะ ไม่มีเงินทุน เจ้านายเก่านะคะ ที่โค้ชเคยทำงานเป็นพนักงานประจำเนี่ย เขาก็ดูถูกแล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่ดี แล้วก็บอกว่าเราอะทำไม่ได้หรอก ตลกมากเลย แล้วก็ขำเรานะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันไม่ได้สะทกสะท้านสะเทือนจิตใจของโค้ชเลยนะคะ แต่ว่าโค้ชเนี่ย คิดอยู่อย่างเดียวว่าฉันจะทำให้ดู คุณยังไม่รู้จักฉันดีพอ คุณยังไม่รู้ว่าฉันเนี่ยเจ๋งขนาดไหน แล้ววันหนึ่งอ่ะโค้ชจะดังให้ดู มันเป็นปณิธานของตัวเองที่มันอยู่ลึกๆ ที่เรารู้ตัวตนของเรา ที่เรารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพของเราน่ะ มัน มันมากมายขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแบบโค้ชนะคะ โค้ชอยากจะให้กำลังใจ แล้วก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจว่าโค้ชเริ่มมาจาก ไม่มีเงินทุน โค้ชเริ่มมาจากไม่มีใครสนับสนุน โค้ชเริ่มมาจากการที่แอบทำแอบเรียนนะคะ โค้ชจะใช้เวลาว่างที่ลูกและสามีเนี่ยไม่อยู่บ้าน โค้ชก็จะลงเรียนออนไลน์ แล้วก็มาฝึกออกกล้อง แล้วก็มาฝึกทักษะต่างๆ ในการทำภาพ ในการตัดต่อคลิป ในการไลฟ์ ในการเขียนหัวข้อ ในการเตรียมเนื้อหา คือทักษะอะไรก็ตามที่โค้ชรู้สึกว่า เราจะต้องเรียนเพิ่มเติมนะคะ โค้ชก็จะศึกษาเพิ่มเติม โดยการอ่านหนังสือ โดยการดู YouTube โดยการดู คลิปต่างๆ อยู่ใน Facebook ที่มีโค้ช มีครู มีอาจารย์หลายๆท่านที่มาสอนนะคะ แล้วก็ฝึกตัวเอง จนมาถึงวันนี้นะคะ โค้ชก็สามารถที่จะทะลุกำแพงของความไม่เห็นด้วยของคนรอบข้างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เคล็ดลับที่สำคัญมากๆที่เป็นหัวใจหลักๆเลยเนี่ยก็คือ เราต้องรู้จักตัวเองให้มากพอ ต้องมีจุดยืนของเราเองนะคะ คือเราไม่ต้องไปเถียง เราไม่ต้องไปอธิบาย เวลาใครมาถาม เวลาได้รับข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นจากคนรอบข้างนะคะ แต่เราแค่ลงมือทำอย่างเงียบๆนะคะ แล้ววันหนึ่งผลงานมันออกมา ผลลัพธ์มันออกมา คนเหล่านั้นน่ะเขาก็จะเงียบเสียงไปเองนะคะสำหรับใครที่สนใจออกมาสร้าง personal brand อยากจะออกกล้อง อยากจะเอาตัวตนขึ้นมาบนออนไลน์ อยากจะสร้างตัวตนบนออนไลน์ให้คนชื่นชอบชื่นชม ให้คนรู้จักให้คนจดจำได้นะคะ โค้ชขอเป็นกำลังใจและก็เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับทุกคนเลยนะคะ กดติดตามเพจนี้ไว้สำหรับเคล็ดลับดีๆ เทคนิคดีๆ ที่โค้ชจะเอามาอัปโหลดให้ในทุกๆวันเลยนะคะ ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจและเอาจริงเอาจังในปีนี้ประสบความสำเร็จในการออกมาสร้าง Personal Brand ทุกๆคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ